สวัสดีสบายดีไหมโลกของคุณเป็นไงบ้างสุขสบายดีหรือเปล่ารู้สึกยังไงกับเช้าว,วันใหม่ที่ตื่นมาพบหน้าพ่อแม่และได้กินข้าวพร้อมกันมันคงจะเป็นวันที่พิเศษไปเลยสิทา้าส่วนของผมน่นเหรอสบายดีผมนอนโดยมีปืนวางอยู่ข้างตัวผมตื่นเช้ามาเจอกับเหล่าเอเลียนที่สดแสนจะน่าวุ่นวายถ้าถามว่าผมกินอะไรเป็นอาหารเชา้าก็กินเนื้อพวกมันนี่แหละแงมแงมเราวางเป็นพิษนะเอ,อ่อมันก็สบายดีในแบบของผมนั่นแหละนะ ถ้าถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันก็ต้องย้อนกลับไปประมาณ10ปีที่แล้ววันที่ฝนตกหนักในยามค่ำคืนก็มีแสงสว่างวาบขึ้นมาบนท้องฟ้าหลังจากนั้นหนึ่งชั่วโมงก็มีข่าวว่าข้างบ้านผมโดนจิ้งเหลนตัวใหญ่กระซวกไส้ตายและเช้าวันต่อมาก็ไม่เป็นวันเดิมที่เราเคยรู้จักอีกเลยเรื่องก็มีแค่นี้แหละขอบคุณจะมีใครรู้ไหมว่าในวันอากาศดีๆแบบนี้ยังมีชายคนหนึ่งที่ออกมานั่งเรือมาทำภารกิจเนี่ย ยี่จะปนไปหน่อยเลยนะน้าถ้าเราไม่ทําเราก็จะใจนิ่งนจลอยก่อไว้ไม่ได้ๆนะเอยควรจะเป็นวันที่ดีที่ฉันได้นั่งกินลาบแล้วก็มองสาวๆที่เดินผ่านไปผ่านมาม่นควรจะเป็นวันที่ดีสิน้าๆๆนี่ภัยสังคมซะจริงนะเนี่ยแต่ะจยังก็เถอเดียวจบงานนี้แล้วรามเรื่องที่ต้องคุยกันน้นๆนะโอเคดีนายคอยรายงานสถานการณ์อยู่ตลอดเวลานะเอ่อทบทวนภารกิจหน่อยสิว่าฉันตงทำอะไรบ้างภารกิจของคนคือกวาดล้างทุกสิ่งไม่ใชชเวิตที่จะเป็นภัยต่อมนุษย์แค่นั้นแหละคือภารกิจของคน อย่าอออยยย่่่าาาลืมเก็บอ่าิส่วนของพวกเอเลี่ยนมาด้วยนะเราต้องเอามันไปขายทําตังค์ได้นะไม่ต้องจี้ฉันหรอกนะฉันรู้ว่าฉันควรจะทําอะไรนี่เป็นไงของฉันฉันเป็นมืออาชีพพอนะเอาไป็ว่าในนั่งดูฟุตบอลกับลูกของนายเงียบๆแล้วก็รอฉันโทรไปหากริ๊งนึงก็พอจะรายงานทีหลังว่าสําเร็จหรือไม่โอเคตอนเช้าต้องเริ่มทํางานแล้วโอเคนี้ก่อนนะช่างจาะซะจริงดูไอ้พวกเอเลี่ยนนั่นสิกระดุกกระดิ๊กอย่ากระไส้เดือนตกน้ำร้อนเนี่ยมาเป็นตัวรองอาวุธใหม่ของฉันหน่อยสิว่าแกจะหนังเหนียวสักแค่ไหน ก็ว่าอยู่ทําไมก้ามอมอได้ชื่อว่าลูกอมเอเลียนยิงแม่งไม่เข้าเลยเนี่เองโอเคเดี๋ยวเราเดินหน้าเคลียพวกนี้กันเลยดีกว่าฉันก็อยากจะรีบกลับไปกินข้าวให้ไวๆแล้วเหมือนกันปั๊มสิบสองเกตดจุใจจริงๆบายบายอ้หนูฉันถึงได้ชอบงานนี้ไงงานง่ายๆออกไปยิงเปรียงป้างสองสามทีแล้วก็ได้เงินกลับบ้านเป็นกองเป็นกำหวังว่าแกจะชอบของหวานนะเคี้ยวกรุบกับแตกในปาก เชียเอ้ยเย้ yeah! มันแบบนี้ทุกวันแหละอาชีพอย่างเราเราก็ต้องเผชิญกับโชคร้ายอย่างนี้เป็นประจำมาแล้วนะของหวานหน่อยมาจริงๆแล้วงานพวกนี้มันก็อุ๊ยเชีย่ยชิบหายแล้วเออว้าวเอ้าเชียลืมไปเลยว่าเลือดในวกบานี่มันมีพิษด้วยอ้าวนี่แกจะกัดยันรองเท้าในกี๋ของฉันได้ยังไงวะ กฎข้อที่2ของการเอาตัวรอดห้ามท้องหิวเมื่อคุณท้องหิวให้กินไม่ั้นคุณจะไม่มีแรงวิ่งหนีพวกมันเมื่อพวกมันเข้าถึงตัวคุณคุณก็ไม่ต่างอะไรจากหนังไก่เดินได้ชิ้นโตที่ลอให้พวกเอเลี่ยนมาลออหนังสวยๆของคุณไปกินเอาละมีเอเวนอยู่ตัวหนึ่งกำลังจะเข้าไปงาหมาฉันไม่ชอบเลยที่แกทำลายสัตว์โลกที่น่าที่น่ารักอย่างนี้โดยเฉพาะสัตว์โลกที่ไม่มีทางจะกัดคนแมเหมือนพวกแกแน่หนูะ เดี๋ยวฉันจะทำให้แกรู้จักเพื่อนรักของฉันโทมฮอคเรามาคุยกับตัวตนนั้นเป็นไงอ,อ้าวจำวันนั้นเด็กๆอยาไปเล่นกับเอเลียนเพราะพวกมันเป็นพิษโอ้เดี๋ยวจบภารกิจเวนนี่ฉันจะต้องเอาเงินไปซื้อชุดที่มันกันพิษจากไอ้พวกหานี่สะละชุดง่อยๆอย่างชุดกีฬาสีเนี่ยคงไม่เหมาะกับการเอามาไฟกับไอ้พวกเวนต์ไลท์ที่เลือดมีเป็นกรดขนาดนี่เท่าไหร่หรอกนะโอ้อีนึงเหตุผลที่ผมชอบงานนี้คือเราสามารถจิกกัร้อยบ้านใครก็ได้โอ้ได้ของดีไหม เจ้าของคงจะตายไปแล้วเอาไปสักอันสองอันก็คงไม่มีใครว่าอะไรสิ่งหนึ่งที่ผมจะแนะนําก็คืออย่ามาทํางานเวรนี่ตอกนกลางคืนเพราะคุณไม่รู้หรอว่ามันแอบ,บอยู่บนหลังคาหรืออะไรกันแน่กลางแจ้งเลยฮะโอเคถ้าพวกแกไม่ได้น,นั่งสมาธิก็คงจะยืนจังก่างรอ,อยื่นออกมาสินะโอเวรละเชี oh, a. A! ่ยก็อย่างที่บอกผมจะเป็นมืออาชีพ ฝูงฮาอเอเลียนสองสตัวไม่ฉันทำให้ผมขนลุกหรือตื่นเต้นกับมันอะไรมากหรอกแค่ตกใจนิดหน่อยที่อยู่ๆมันก็วิ่งมาโอ้ในของดีเนี่ยนี่ชุดก่อเอเลียนรวยแล้วบูมเข้าไปอย่างนั้นเลยหนูวิ่งเข้ามาจุกลูกปืนข้าอย่างนั้นเลยอย่างงี้ซิว่าเขาเรียกว่าอาหารที่มาเสิร์ฟถึงที่ฟรีด้วยโอเคเซตตอบฉันหน่อยว่าธุารกิจของฉันยังไม่จบอ่ะคุณเข้าใจถูกแล้วธารกิจของคุณยังไม่จบอะคุณยังไม่สับโอเคเซตฉันเจอละ เอลี่น่ะเว้ยม่นใช่หนูท่อจะลงไปพุดดินทำกระแสงเลเซอร์อะไรกันวะเนี่ยอ้าล่ะฉันยังได้ยินเสียงมันอยู่เลยมันอยู่ไหนเซตบอกฉันมาหน่อยฉันจะได้ไปเปรี้ยงให้มันจบไปสักทีฉันลำคาดีเสียงเวนนี่โอเคช่วยฉันเจอมันละวันนี้ฉันจะไม่ได้เอาระเบิดโยนใส่พวกแกให้มันตายๆหากันเลยสักตัวเพื่อนี้ฉันขอแกเป็นตัวสุดท้ายแล้วกันนะ find the hole b ายบายหนู bitch รวยแล้วเว้ย ภารกิจดีๆอย่างนี้หาได้ที่ไหนอ่ะใครบอกว่าโซโล่มันเป็นงานเหนื่อยนี่แหละงานถนัดเลยเงินดีรวยไว้ใครเลยจะไม่ชอบจริงมากแต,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 ต่ตอนนี้งานของนายเสร็จเรียบร้อยแล้วกลับไปรอที่เรืรอได้เลยโอเคเร็จ okay, คุณปลอดภัยแล้วคุณชาวบ้านไว้มาจ้างเราใหม่นะโชคดีละ่ะอ๋อแล้วก็อย่าก,กินอะไรที่มันดูแปลกตาหรือมันปนเปื้อนนะอะไรที่มันมาจากน้ําสีเขียวอย่าไปกินละ่ะนายจะไม่ได้ท้องเสียแน่นายอาจจะมีตัวอะไรผุดออกมาจากท้องแทน เงินดีจากนี้หาได้ที่ไหนมันก็เหมือนเก็บเงินไปคืนเจ้าของนั่นแหละบางทีเราอาจจะได้สิ่งตอบแทนด้วยได้ชื่อเสียงด้วยมิตตคุ้มกับคุ้มออ,อเคเรา,เรา,เรามีเรื่องที่ต้องคุยกันนะเดี๋ยวเราว่าคุยกันหลังจากที่ฉันกลับไปถึงบ้านแล้วเลิกกันเอาเราเซตตอนนี้ฉันใกล้จะถึงบ้านแล้วนายติดต่อนายว่ามาเลยว่าเรื่องที่จะคุยมีอะไรกันแน่เกี<อ>่ยวกับงานของเราหรือเปล่าลรเซตคือคือใช่เกี่ยวกับงานของเรานั่นแหละคือพวกเขาจะพวกเขาลดเปอร์เซ็นต์ เออ่พวกเขาบอกว่าลดจากแปดสิบห้าเป็นเหลืออยู่เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ทำไมไม่หักออกยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยเล่าจะได้เป็นโครงการคนละครึ่งไปเลยให้ตายสิไอ้บ้านมันคิดอะไรอยู่วะ คือคือฉันก็บอกเขาไปแล้วว่ามันไม่สมเหตุสมผลจะมาหักเราเยอะขนาดนั้นได้ยังไงมันกดกี่ราคาเราเกินไปอ่ะนายลองคุยกันหมดทุกวิถีทางหรือยังเดี๋ยวฉันฉันคุยแล้วแต่พวกเขาก็บอกว่าไม่ได้จริงๆอ่ะเออคือเพื่อนฉันฉันว่าเราต้องกลับเข้าสาภาพอ่ะเราคุยกันแล้วเรื่องสหภาพนายก็รู้ว่าฉันถูกไล่ออกจากสหภาพมาจะให้ฉันกลับเข้าไปอีกได้ยังไงกันจะจะฉันรู้แต่แต่ตอนนี้มันเริ่มเปลี่ยนไปแล้วหลายๆเขตตอนนี้สหภาพเริ่มเข้าไปมีบทบาทมากขึ้น สถะสภาพตอนนี้เริ่มผูกขาดการซื้อขายวัสดุเอเลียนแล้วก็ทํเควสด้วยอ่าๆเอาง่ายๆคือมันจะเป็นที่เดียวที่เราจะยังสามารถได้เงินดีกับงานอย่างนี้อยู่เฮ้เซตตอนนี้ฉันมาถึงแล้วนะเปิดประตูให้หน่อยซิป๊อกป๊อกเรามาคุยกันหน่อยเรื่องที่เกิดขึ้นเราจะเอายังไงกันต่อคือคือฉันว่านายควรจะเข้ากับกับเข้าไปในสถาภาพแล้วมีวิธีไหมเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไปคุยให้โอเคดีเยี่ยมงั้นขฉันขอฝากนายคุยแทนฉันทีนะเพื่อน มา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 ใหม่นานั้นต้องไปกับฉันให้ฉันไปด้วยเอะให้ฉันไปคุยกับไอ้เว้นั่นเดยนะฉันได้ตีกับมันตายห่ากันตรงนั้นแน่นอนคนยังกับปากัดแค่จองหน้าก็จะมีเรื่องกันแล้วจะจะจะให้ทํายังไงเราก็ก็มันจําเป็นนี่ยไอ้บ้าน้าะมันหักเงินเราซะจนเราจะไม่มีอะไรกินอยู่แล้วนะเงินที่เราจะต้องไปจ่ายนี่ที่นายทาไว้ก็ยังเหลืออีกเพียบเลยอะแล้วฉันกยอเน จะแต่งบ้านเนี่ยนะในขณะที่ฉันมุดรูหนูอยู่จะก็ฮอบบิดนะยังมีพระราชวังให้ซุกหัวนอนมีหลังคาไว้กันฝนมีห้องกว้างกว้างก็กว้างอยู่มีของตกแต่งนี่ยังไม่พออยู่หรือยังไงเนี่ยคนเรามันก็หายไม่สิ้นสุดๆๆนะเพื่อนโอเคงั้นเดี๋ยวเราเราไปกันเลยดีกว่าโอเคต้องงั้นสิโอ้ที่ดูฮาลุฮาราขึ้นเยอะตั้งแต่ฉันไม่อยู่อะเนี่ยพวกเขาลดสนิยมดีใช้ได้เนี่ยมีฟิตเนสส่วนตัวด้วยดูซิ ฟิตๆอยู่อาจจะโดนเอเลี่ยนวิ่งเข้าบังคามหัวได้ตลอดเวลาโอไม่ก็เอาละฉันเห็นในบ้านนั่นละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันจะเข้าไปพูดให้นายก็รอฟังและเราตอบคำถามเขาเขาถามอะไรมาก็อย่าไปกวนตีนโอเคนะโอเคได้เลยสวัสดีครับคุณโบโบเดอร์เอ่อสวัสดีครับเอ่อคุณโบจะเอ่อโบเดอร์โบเดอร์สวัสดีครับนายสองคนมีทุกขอะไรโดยเฉพาะนายผู้ทำผิดกฎของสหภาพนายยังกล้าเสนอหน้ามาที่นี่อีกนั่นเหรอเนี่ย คือคือคือ,คองี้นะครับเรามาดูกันหน่อยดีกว่าว่าเพื่อนตัวน้อยของนายทำอะไรไว้บ้าง3กันยายน2020ระเบิดร้านซูปเปอร์มาร์เก็ตพังทั้งหลังมีผู้บาดเจ็บ1นราย ถมยังมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับเจ้าของห้างนั่นอีกด้วยเออคือคือมันเป็นอุบัติเหตุนะครับคือคือ,คอ,คอผมก็ทาพลาด้เหมือนกันคือ,คอระเบิดแค่มันกิ้งตกลงมาจากจุดที่ผมวางเอาไว้8พฤษภาคม2021บุกเข้าไปยังเขตแดนความรับผิดชอบของหน่วยอื่นและแถมยังขโมยอาวุธเขาไปอีกก็ตอนนั้นผมไม่มีอาวุธจะใช้และแถมอย่างตอนนั้นมันมืดมากผมก็ต้องผมก็ไม่ได้มีอาวุธอีกด้วยผมต้องหยิบเอาเท่าที่เห็นนะ่ะนะครับแต่นั่นมินินุ๊กนะนี่ไหนจะล้างบาปมนุษย์หรือยังไงเนี่ย คือคือคืองี้นะครับคุณโบเรคือเพื่อนของผมเขากลับตัวแล้วเขารีเซ็ตทุกอย่างแล้วตอนนี้เขาเป็นคนดีมากขึ้นแล้วใช่ผมเป็นคนดีมากขึ้นแล้วผมเออผมใส่บาตรทุกเช้าผมกวดน้ําทุกวันตอนนอนผมยังสวดมนต์เลยไม่แต่มดสักตัวผมก็ไม่เหยียบยุงสักตัวผมยังไม่ตบเลยไม่เชื่อถามเพื่อนผมดูได้ใช,ใช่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 แล้วครับคือเพื่อเพื่อนผมเป,นเปลี่ยนไปแล้วตอนนี้เออเขาเป็นคนดีขึ้นผมได้อบร,รมบ่มนิสยัยเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนาอยนายคิดว่าฉันจะเชื่อคำพูดของคนอย่างนายหรอ ฉันมันมาทิ้งนายนะเซตแต่พอฉันมองถึงความผิดพลาดปัญหาที่นายก่อ,อไว้แล้วเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมองข้ามได้ยากโดยเฉพาะเรื่องที่นายไประเบิดรถขนขังอาวุธโดยที่บอกว่าเอเลี่ยนตัวน้อยมันอยู่ข้างในนั้นนั่นมันเป็นเรื่องในอดีตนะครับคือผมเข้าใจนะครับตอนนั้นผมทําลงไปอาจจะเพราะด้วยเออผมรีบไปหน่อยโดยไม่ได้เช็คให้ถี่ถ้วนก็เลยเผือระเบิดมันไปเออคุณโบเออถอถือถือถือ,ถอ,ถอว่าผมขอแล้วนะเออรับ,ร,บรับเขา เข้าทํางานอีก,อกทีผมมั่นใจได้ลยว่าเขาจะไม่ทําความเสียหายอีกครั้งแน่นอนชัวนะครับผมผมมั่นใจว่าผมจะไม่ได้ทำผมจะไม่ทําความเสียหายหรือความเดือดร้อนให้แกคุณหรือสาภาพแห่งนี้อีกแน่นอนผมรับประกันเลยทีเดียวเอาหัวผมเป็นประกันได้เลยโอเคก็ได้ฉันจะให้โอกาสนายนี้ครั้งนี้ครั้งสุดท้าย <Yes. S 2> งั้นถ้าฉันจะขายกับชุดเกาะเอเลี่ยนฉันต้องมาหลังนี้ใช่ไหมใช่ใช,ใช,ใช่แล้วเอ,อเอ้ยนี่ตาแกเอ้ยพูดเลยดูรุ่นด้วยไอ้หนู แกคงยังไม่เคยกินคอร์ดของชาวดอฟสียนชะโหดใช้ได้อาระเซตเดี๋ยวเราไปดูร้านอาวุธกันดีกว่าดูซิว่าร้านอาวุธมันมีอ,อะไรมาใหม่บ้างสวัสดีครับมา,มาดูอาวุธนะครับเชิญตามสบายเลยเนี่ยอาวุธจะมีแค่นี้อยู่แล้วเนี่ยก็มีเท่านี้แหละมันยังไม่เพิ่มเข้ามานะของมันเพิ่งมานี่ก็เป็นชุดใหม่ล่าสุดเลยนะเนี่ยแล้วแล้ว,แล,วแล้วของพวกของแต่งอาวุธจะมาทีตอนไหนหล่ะครับก็ไม่เกินสองอาทิตย์สองอาทิตย์สองอาทิตย์เลยเหรอครับเนี่ย กว,กว่าจะมาถึงผมโดนมันง่กาก่อนผมโดมนเอเลียนง่กาก่อนละมั้งแ,แ,แล้วนายเป็นมืออาชีพไหมล่ะานายเป็นมืออาชีพก็ปัญหาเคนี้นายคงจะจัดก,การได้ไม่ต้องเอา,เ,อาเรื่องคาว่ามือโปรโมาเกี่ยวเลยผมนั้นเป็นมืออาชีพโอเคเดี๋ยวคอมามาเมื่อไหร่บอกผมด้วยละกันนะโอ้ยมืดไวซะเลือเกินเดี๋ยวเราไปคุยกับชาวต่างแดนตรงนู้นหน่อยเป็นไงเฮ้ฮัลโหลฮัลโหล how are you today คือนายพูดภาษากลางก็ได้นะฉันพูดภาษากลางได้นะ ภาษาเดียวกันยังคุยไม่ไม่ไม่รู้เรื่องเลยยังจะเสือกไปพูดภาษาอื่นอีกเงียบไปเลยนะเซ็เจนก็แค่กะทักไทยให้มันดูมีความจริงใจมากขึ้นนั่นเองสวัสดีเพื่อนสบายดีนะสบายดีนายล่ะฉจนก็สบายดีเหมือนกันเออถ้ามีถ้ามีอะไรที่ฉันพอช่วยได้เดียวนายเรียกใช้ฉันได้ตลอดเลยนะได้ฉันก็กะจะเรียกใช้นายอยู่บ่อยๆเหมือนกันแหละเออเอางี้ไหมเออฉันโฟสวัสดีเซตเรียกฉันว่าสอย เื่อนฉันเรียกสุดซอยนะแต่เรียกซอยก็ได้แล้วกันถ้าไม่อยากกินตีนะนะโอเคสุดซอยไว้เจอกันนะเ <lack of. S 1> พื่อนฉันจะ,จะรีบกลับบ้านก่อนงั้นเดี๋ยวนายกับฉันแยกทางกันตรงนี้นะแล้วค่อยมาคุยกันวันหลังมีอะไรก็ทักมาได้เลยคโอเคไว้เจอกัน